สวัสดีครับ วันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาดู แปลงทดลองเล็กๆอยู่หน้ายุ้งฉางบ้านตัวเอง แปลงนี้ผมจะทดลอง ง่ายๆ ไว้หน้าบ้าน พาเพื่อนๆดูก่อน วิธีการของผมก็คือว่า ผมใช้ ดำกล้า นะครับดำกล้า เพาะกล้าก่อนนะครับ แล้วก็ คือจริงๆไม่ได้เพาะกล้าหรอก เป็นกล้าที่มันงอกจาก เมล็ดข้าวลีบ ผมก็ มันสามารถจะทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับ ผมก็เลยมาทดลอง เพาะ ไม่ใช่เพาะ คือปลูกข้าวต้นเดียวนะครับ ปลูกข้าวต้นเดียว เพื่อที่จะดูว่า มันจะงอกไหมนะครับ ภายใต้ ข้อจำกัดที่ว่า ไม่มีน้ำ นะครับ ปลูกข้าวต้นเดียว แล้วไม่มีน้ำแต่ดินมีความชื้นนิดหน่อย ตามที่เห็นนี่เลยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะรู้ในแปลงนี้ก็คือว่า ถ้าผม ดำกล้าต้นเดียวเนี่ย มันจะแตกกอได้ไหม นะครับ ภายใต้ข้อจำกัดนี้นะครับ ภายใต้ข้อจำกัดนี้ ก็คือหนึ่งไม่มีน้ำ นะครับหนึ่งไม่มีน้ำ ดินแค่มีความชื้นนะครับสอง ปลูกข้าวแค่ต้นเดียว นะครับ ปลูกข้าวแค่ต้นเดียวนะครับ ปลูกข้าวแค่ต้นเดียว นะครับ แต่ <coughs> บางกอที่มันมีหลายต้นแบบนี้ก็คือ มันเป็น ข้าวที่ติดอยู่ในปากเครื่องหยอดนะครับ ผมเอามาล้าง คือหมายความว่าเอามากลิ้งอยู่ตรงนี้ให้มัน ไหลลงมาให้หมดนะครับ มันก็เลยมีบางจุดที่มี หลายต้นนะครับ แต่จุดที่มีต้นเดียวอย่างนี้ เช่นคืออย่างนี้นะครับ ผมเอา กล้าที่ผมเพาะไว้แล้วอย่างที่ว่านะครับ มา ทดลองดูนะครับ 1กล้าต้นเดียวมันจะแตกกอได้กี่ต้นนะครับคือสิ่งที่ผมอยากรู้ โดยการดำนะครับ 2ดินที่ ไม่มีน้ำขังนะครับแค่มีความชื้น แบบนี้นะครับ ถ้ามันแตกกอได้และมันจะติด ดอกออกรวงได้ไหม นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมอยากรู้ นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมอยากรู้ผมก็เลย ใช้เวทีนี้ นะครับผมใช้คำว่าเวทีนี้ นะครับก็ มาใช้ แปลงหน้าบ้านของตัวเองยุงหน้าบ้านนะครับของตัวเอง มาทดสอบ นะครับ ผมสนุกกับการได้ทดสอบทดลอง นะครับว่ามันจะได้ผลไหมอย่างที่ผมคาดคิดไว้นะครับหนึ่ง ปลูกข้าวต้นเดียว มันจะงอกไหม งอกแล้วมันแตกกอได้ไหมภายใต้ข้อจำกัด ว่าดินไม่มีน้ำ แต่ดินมีความชื้นนะครับ เรียนรู้ไปพร้อมกันผลเป็นแบบไหนรอติดตามนะครับผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูเรื่อยๆครับ สวัสดีครับ